We're kids in Toyland. Wanna touch everything around us. I'm gonna get mad. Wanna stay till the end of times with
สวัสดีคร
สวัสดีครับ AppDisqus พี่โจ๊ก
ั บ ครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ
วันนี้เรามาทำ
เปรียบเทียบหน้าจอของ smartphone
งานซนๆของทาง
4 รุ่น 4 ระบบ
AppDisqus นะครับ
ใช่ครับ
ก็หลายคนเคยพูดว่าหน้าจอ 2K
เออ
ชัดกว่า Full HD
ใช่ครับ
หน้าจอ Full HD ชัดกว่า 720 พิกเซลหรือ HD นะฮะ
ใช่ครับ
อืมอืม
ก็
ก็เปรียบเทียบกันว่ามันเรื่องจริงหรือเปล่า
มโนหรือเปล่า
อ่า
คิดไปเองแอบเชียร์หรือเปล่า
ใช่ครับซึ่งตอนนี้ก็มีตัวเลือกนะฮะ
นะครับ
ก็มี iPhone 6 plus
ครับ ซึ่งหน้าจออะไรพี่
หน้าจอก็เป็น
Full HD
Full HD
Full HD แล้วนะ
นะครับ Full HD
ครับผม Full
ครับตอนนี้
บนหน้าจอขนาด
HD แล้วนะฮะ
5.5 นิ้ว
5.5 นิ้ว
ครับผม
ครับ แล้วก็ถัดมาเป็นหน้าจอ 5.5 นิ้วเหมือนกัน
ใช่ครับ เป็น Oppo N3 ครับ
แต่เป็น Full HD นะครับแล้วก็ยื่นลงมาเป็น
ครับผม
Full HD
ใช่ครับ เป็น Full HD เหมือนกันครับ
นะครับ
ตัวแทนจาก
เป็น
ตัวนี้
Windows Phone ครับ
Nokia ครับ
Windows Phone นะฮะ
Windows Phone ครับขอ
ใช่ครับ
Lumia 930 นะครับ
ส่งประกวดหนึ่งตัว
แล้วก็เป็นตัวแทนของ
Lumia 830
Clear Black ด้วย
ใช่ครับ
Clear Black
และตัวนี้ฮะ
ครับผม
หน้าจออะไรพี่โจ๊ก
2K ตัวแรกของในตัวเลือกนี้
2K
เลย
Quad HD นะครับ
ใช่ครับ
บางคนอาจจะเรียกว่า 2.5K ก็ได้
ก็ได้ก็ได้
นะครับ ตัวนี้ก็มาหน้าจอของ Super AMOLED
ใช่ครับของ Samsung Galaxy Note 4 นะฮะ
นะครับทีนี้ นอกจากเราจะเปรียบเทียบด้วยตัวเราเองที่ผ่านๆมา
ครับผม อืม ใช่ครับ
มันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่โจ๊กเอียงเปล่าแฟน Samsung ป่ะพี่
ก็ไม่ใช่
คุณต้นแฟน nokia หรือเปล่า
แน่นอน
ไม่ใช่
ฉะนั้นคลิปนี้นะครับ
อ๋อแน่นอน <laughs> บอกเลยแน่นอน
เอาไม่ปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธครับ
ผมไม่ปฏิเสธ
คลิปนี้นะฮะ
ไม่ปฏิเสธ ครับ
พวกเราสามคนจะไม่ออกความเห็นใดๆเราจะเดินไปเลยนะครับ
อ่าฮะ ใช่ครับ
ไปสู่บุคคลอื่น
ใช่
เจอ
อืม
นะฮะ
ใคร
ที่เราจ้างไว้
ไม่ใช
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่นะครับ
่
ก็มีตัวเลือกหลายแบบนะฮะ
เรา ครับ
ทั้งหนุ่มนักกล้าม
ครับ ฮะ
อืม
แล้วก็ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราช่วงนี้
<laughs> มีตัวเลือกเดียวเลยฮะสาวนักกล้ามออกไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เราเจอใครเรา
นะ
เออ
ถามคนนั้นเลย
เราจะถามเลยนอกจากเรื่องของความคมชัดแล้วเราจะถามกว้างๆเลย
ถามเลย อืม
ชอบจอไหนที่สุด
ใช่ครับ เออแล้วชอบเพราะอะไรอะไรอย่างนี้
ครับ คือเราไม่แคร์ว่าเป็นเรื่องของความละเอียดอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องของสีเรื่องของอะไรก็อันนั้นก็แล้วแต่ความเห็นของเขาแล้วกัน
อืม ใช่ครับ ทุกตัวก็เลยปรับเป็น
ชอบ
default นะฮะก็คือว่าความสว่างสูงสุด
ครับ ปรับสูงสุดเลย
สูงสุดทุกตัวเลยครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็ใช้ภา
นี่ครับ
ภาพเดียวกัน
พเดียวกัน
อ่า
ความละเอียดภาพเป็น
ซึ่ง
2K
เรามีภาพจำนวนหนึ่ง
เหมือนกัน ครับผม
นี่ครับ
ภาพนั้นเราเอาความละเอียดของ 2K หรือความละเอียดสูงสุดของเครื่อง Samsung
ใช่ครับ
ฉะนั้นยกนี้ Samsung ตามสเปคนะ
ใช่ครับ
ได้เปรียบ
ได้เปรียบที่สุด
ทุกรูปเป็น 2K หมดเลย
ได้เปรียบสุดถูกป่ะ
ใช่
ครับผม
นะฮะทีนี้เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์ดีกว่า
ถูกต้องครับ นี่แต่ว่าตอนที่เราเอาไปให้เขาดูนะครับเรา
ใช่ครับ
ใช่
เป็น
จะมีการ
เรา จะปิด
blind test ไง blind test
เป็น blind test นะครับ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเฮ้ยแฟน
อืม
iPhone ไง
ใช
อ่า
เห็น่ปุ๊บ bias เลย
iPhone
iPhone อยู่แล้ว
ต้องปิด ต้องปิดให้ละเอียด
แฟน Oppo
เพราะฉะนั้นนี่ครับเราจะ
นะฮะ
เราปิด
นี่ครับ มานี่หนีบหน่อยหนีบหน่อย
นี่เราไม่รู้เลยนะฮะ พี่โจ๊กดูรู้ไหมใครใครเป็นใคร
เนี่ยครับ ดูไม่รู้เลย
โอ้โห เราไม่รู้เลยนะ
เฮ้ยไม่รู้เลยจำไม่ได้ด้วย เครื่องไหนเป็นเครื่องไหน
ฮะแต่เราจะไม่เอาความเห็นเราอยู่แล้วนะเป้าหมาย
อ่า
ใช่ครับ
แรกครับนี่ฮะ
เป้าหมายแรกนะคะ
ครับผมก็เป็น ศูนย์วิชาชีพการเพาะกล้ามของประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองสอบถามดูทีละคนแล้วกันอ่ะคุณต้นเราไปเลย
ครับผม ผมงงมากนะฮะ คือทำไมฟิตเนสที่นี่มีแต่ผู้ชายครับเนี่ย
มันไม่ใช่ target เรา
อะไรลอยน้ำเราถามเขาได้ไหมโดดลงไปถามในน้ำไหม
ไม่ไม่ครับ
ตัวเรากันน้ำครับตัวมือถือไม่กัน
Kids in Toyland.
อ่ะนะครับกับพี่คนแรกของเรานะครับก็
ครับ ครับพี่อะไรฮะชื่ออะไรฮะ
พี่เล็กค่ะ
พี่เล็กนะ
พี่เล็กนะครับ
อ่าพี่เล็กกับพี่อะไรครับ
ปูค่ะ
ครับ
พี่ปูนะครับ
พี่ปู
พี่ปูครับอันนี้นะจะเป็นภาพตัวอย่างนะ
คุ้นๆนะฮะ
นั่นสิฮะ
ครับ สี่ภาพดูชัดๆนะฮะพี่เล็กสามารถสไลด์นะเปลี่ยนภาพดูได้นะครับ
ครับผม
ค่ะ
ภาพเรียงกันไหมคุณต้น
เรียงกันครับ
นี่นะ
นะ
นะครับอ่ะดู นะครับ
ครับผม
อ่านดูเราดูรูปแรกก่อน
โอเค
ค่ะ
แล้วบอกทีว่าชอบสีจากหน้าจอไหนมากที่สุด
ก็ดูรูปแรกก่อนนะฮะ
รูปอันไหนที่พี่ชอบที่สุด
ชอบรูปนี้ค่ะ
อันดับหนึ่งเลยนะ
เจ้าตัวนี้เหรอฮะ
ค่ะ
โอ้โหคิดได้เร็วเลยนะฮะ
ชอบ
อืมเร็วมากฮะ
ครับแล้วตัวที่สองนะฮะถ้าพอจะให้อันดับที่สองพอ
ครับผม
มาตัวนี้ค่ะ
อ
แล้วอีกตัวหนึ่งนะฮะอันที่สาม
ืม
ก็จะเป็นตัวนี้
อ๋อโอเคครับผม
อันนี้ก็อันดับสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นหนึ่งสองสามสี่พี่
ครับผม อ่าฮะ
เหมือนกันค่ะ
โอ้เหมือนกันเลยเหรอครับ
เหมือนกันเลยเหรอฮะลอกกันบ้านเลยนะครับพี่
โอ้โหเอกฉันท์มากเลยนะตรงนี้
เป็นการลอกกันบ้านเลยนะฮะ
นะฮะอันนี้อันดับหนึ่งชอบเพราะอะไรฮะ
อ่าฮะ
ทำไม
มันชัดมันใสมัน
อ๋อมันใสแล้วตัวนี้แหละครับเป็นรองนิดนึงเพราะ
อื ม มันก็ลองลงมาหน่อยหนึ่งเพราะว่าไม่ค่อย
อ๋อ
แบบใสเท่าไหร่
แล้วตัวนี้นะครับ
อันนี้ก็ประมาณตกเกรดไปอีกนิดนึง
อืม
อันนี้เนี่ยมืดเลย
โอ้โหจบเลยนะฮะ
มืดเลยจบเลยนะครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
งั้นเราขอบคุณมากนะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบครับ
ครับ
ครับ You like most in this four screen?
All right.
It's up to your opinion.
Is it ice cream brownie something like this?
Yeah, it's an ice cream bun. It's okay.
Okay.
So yeah, you can see from here and you tell me which one you like most. So just your opinion.
Oh yeah, I like this most. Yeah, because
This is okay.
this one.
This one,
Yeah, because
the first one, right? Because of
it's a mint leaf, right? I mean
mm-hmm. Oh, okay, the mint
mint leaf.
leaf,
Yeah.
yeah.
I love it.
Okay. So everyone is the same picture in fact.
Okay.
So I just want your opinion, which type of the screen or the colors or everything you like most for all? Yeah, because yeah, everyone is the same, huh? It's the same picture. Mm,
Yeah, this one.
like this one most because of
Because of light and visibility, it seems to me it's like very clear,
light, visible, really clear, right?
and attractive.
And
Yeah.
so which one is your second runner? This is the first one, huh?
You want me to? Yeah, this is the first one, this is the second one.
Second one?
Yeah, and this will be fourth and fifth.
Oh, okay. So
Yeah.
you mean this is third, right? Third and fourth. So
Yeah. I think this is the first,
first,
second, third, fourth.
second, fourth.
Yeah.
Okay.
Wow. Okay, thank you very much because
All right.
Thank you very much.
Okay.
Okay, so this is our souvenir.
Oh, thank you very much. All right.
Okay.
Thank you. Yeah.
ว่าไงวะ
ไม่มีนะไม่รู้อ่ะ
ชอบนี้ที่หนึ่งครับ
ผมอันนี้ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเพราะอะไรครับขอเหตุผลก่อน
วันนี้สีมันสว่างกว่าแล้วก็คือดูเหมือนตรงรายละเอียดสีมันชัดกว่าแล้วก็คือสีมัน
สีและรายละเอียด
ใช่ครับ
โอเคแล้วที่อะไรครับ
นี้ถ้าพูดถึงความชัดผมว่าอันนี้มันชัดแล้วมันแล้วเวลาแสงที่ฟุ้งลงมาผมว่าจอนี้เก็บรายละเอียดแสงที่ฟุ้งลงมาได้ดีกว่า เฉพาะที่ว่าตกกระทบหินหรือว่าที่ฟุ้งมาจากเมฆเงี้ยผมว่าหน้าจอนี้มันค่อนข้างดูดีกว่า อันที่เหลือ
งั้นที่สองครับขอที่สอง ในความเห็นไม่มีที่สองอันนี้นะ
อันที่สองก็น่าจะเป็นอันนี้แหละครับ
โอเค
อันนี้มันจะแต่มันให้รายละเอียดได้มากกว่า
โอเคครับผมเอาที่สามที่สี่
ก็
ที่สามที่สี่ฮะ
อันไหนแย่สุดนะ
อันไหนแย่สุดคิดว่า
อันนี้คิดว่า
โอเคครับตรงกันนะครับ
ครับ
เอกฉันท์มาก
เอกฉันท์มากนะฮะ
โอเค
ซึ่งข้างในก็ตามนี้ฮะก็
ข้างในก็ตามนี้นะครับที่เราทำ
เป็น
นี้นะฮะ
ที่หนึ่งคือ Galaxy Note ของพี่คือ Note 4 นะครับ
2K
พี่นี่เป็น
iPhone 6 Plus นะครับ
อันนี้6 Plus
ใช่ครับส่วนนี้คือ Nokia Lumia 830 ครับส่วนนี้ก็ Oppo N1
N1 N3
N3 ครับ
ตัวใหม่
Oppo N3
อ๋อมิน่าว่า Samsung เขา
จอ
จอเขาอาจจะเกี่ยวกับจอเขาด้วยมั้ง
ความเห็นหน้าจอสูงที่สุด
โอเคขอบคุณพี่มากเลยครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ของที่ระลึกเล็กๆน้อย
นะฮะต่อไปก็เป็นการพักยกก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะ
ออกไปข้างนอกตอนนี้มาพักร้อนกันนะเหนื่อย
สถานที่ นะครับเมื่อกี้เป็นไงพี่โจ๊กคุณต้น
ก็รู้สึกเป็นเอกฉันท์สมควรนะ
ผลค่อนข้างจะเอกฉันท์
ครับ
ครับ แต่ก็ไม่เอกฉันท์นะเพิ่งถามไม่กี่คนเอง
สี่คน
ครับสี่คน
โดยถาม 4 คนภาพละ2คน
ใช่
นะฮะก็โอเคว่าได้ความเอกฉันท์มาพอสมควร
พอสมควร
แต่เดี๋ยวเราไปข้างนอกนะครับเปลี่ยนสถานที่แล้วก็เปลี่ยนภาพด้วย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วเอาคะแนนทั้งหมดมานั่งคุยกันอีกที
ใช่ครับ
นะครับ
ถ้าถามผมตอนนี้นะ ถ้าเป็น blind test เลยนะ
โอเคนะ
ผมดูเองแล้วกันนะ
ด้วยรูปนี้พี่
พี่โจไม่รู้เลยว่าเครื่องไหนเป็นเครื่องไหน
ไม่รู้เลย
พี่โจปิดตาก่อนแล้วหมุน3รอบครับโอเคจะได้ไม่รู้เครื่องไหนเป็นเครื่องไหนนะฮะโอเคอ่ะ
ไม่รู้แล้วนะครับ ถ้าให้ผมดูด้วยตาเปล่าก็ต้องบอกว่า
พี่ถอดแว่นสิฮะตาเปล่าอ่ะ
ใส่แว่นก็ได้ ก็บอกว่าตัวนี้ฮะ
ไม่ได้เอียงเลย
ไม่เอียงไม่เอียง
ครับผม
เหรอครับ
ส่วนอันที่สองนี่
ครับ
อันที่สองผมว่า ผมชอบอันนี้ครับ
เพราะอะไรครับพี่
ครับ
คืออันเนี้ยมันมีความคมนะฮะแต่ว่าเป็นความคมที่แบบ
พี่โจบอกเพราะว่าอันนี้มันเป็น iPhone นะพี่
ไม่ไม่ไม่มันเป็นความคมนะฮะมันคมแล้วก็สีเนี่ย ดูแล้วสีสดฮะสีสวยซึ่งตัวเนี้ยสังเกตว่าสีจะใกล้ๆกันสีโทนสวยแต่ว่าตัวนี้จะมี contrast ที่ค่อนข้าง
ครับ
คมกว่า คือใส่ contrast ค่อนข้างเยอะฮะ
เพราะว่าจริงๆสองตัวนั้นหน้าจอเป็นลักษณะของการให้สี
แต่ว่า แต่ contrast เยอะก็จริงนะแต่
AMOLED
ครับ
สังเกตไหมฮะว่ารายละเอียดไม่ได้หาย
อืม
เนี่ยฮะ contrast เยอะแต่รายละเอียดไม่หายฮะดูสวย
ครับ
และอันดับ3ก็ต้องเป็นเครื่องนี้แหละครับ
ครับ
คือผมไม่ชอบตรงที่สีมันดูจืดไปหน่อยแต่ว่าถามว่าสีธรรมชาติไหมตัวนี้สีดู
อืม
ครับ
ธรรมชาติครับ
ครับ
แต่ว่าเวลาดูภาพเราต้องการความเหนือจริงฮะ
เหนือจริงครับ
มันก็เลย ดูสีมันธรรมชาติไปนิดนึงนะฮะ
ใช่ไหมเวลาเราถ่ายรูปเราชอบสีเหนือจริง
แล้วทำไมไม่ชอบเหนือจริงแบบนี้ล่ะฮะ
แต่เรื่องความ
เออ
สว่างดูสวยนะ
อืม
ครับผมดูสว่างดูสวยแต่ว่าตัวเนี้ย
อันนี้เหนือจริงไหมเหนือจริงสุด
อืม
สีไม่ค่อยสดแล้วก็ค่อนข้างมืดไปหน่อยฮะ
ๆ
จอไม่ค่อยสว่าง
แล้วอีกภาพนึงคุณต้นภาพสตรอเบอรี่คุณต้นวิเคราะห์สิ
ครับผม
ไหนเมื่อกี้ภาพเราชัดนะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ของเราอยู่ไหน
โอเค
ฉันเลยยี้เธอจริงๆ
สตรอเบอรี่
จริงๆเรา
ก็อย่างนี้ก็ได้
วันหลังเราเปิดอย่างนี้ดีกว่าไหมให้เขาจะได้สไลด์ได้เอาแค่แบบ เห็นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะครับ
อะไรครับเนี่ย
หาไม่เจอฮะสตรอเบอรี่ของเราหาย
<laughs> ผิดทางนะครับ
อ่า
หนักใช่
ผิดหมดเลยเดี๋ยวมาผิดทางแล้วผมว่า
อืม
โอเค
รูปนี้นะฮะคุณต้นครับ
รูปนี้เนี่ยฮะเป็นรูปที่เราใช้เป็นรูปแรกสำหรับ
รูปแรกครับ
ครับ
กลุ่มแรกที่เราดู
ตัวนี้เน้นที่สีสันสดใส
ใช่ครับ
เน้นที่สี
น่าแปลกใจฮะทำไมเขาถึงเลือกที่ตัวนี้แทนที่จะเป็น AMOLED เหมือนเหลือเกียร์แบบ
เฮ้ยแต่ว่าพอเป็นภาพนี้นะ
อืม
ผมก็ว่าชอบอันนี้
เพราะสีภาพมันสดอยู่แล้วป่ะ
เพราะสีภาพสดก็จริงแต่ว่าสีภาพมันดูไม่จมอะฮะ
มัน แล้วผมรู้สึกว่าสีภาพมันไม่ร้อนไอ้สองตัวเนี้ยมันดูแล้วมันร้อนมาก
อันเนี้ยสีดูร้อนเลยเฉพาะตัวนี้นะสีมันดูแบบฟุ้งสีแบบเยอะอะ
อาจจะเป็นที่เทคโนโลยีหน้าจอปกติมันเร่งสีอยู่แล้วพอไปเจอภาพสีสดๆเข้าไป
สีดูเยอะ ใช่ครับ
มันก็จะเลยจะ
เร่งสุดๆไปเลยฮะ
ใช่มันก็เลยขึ้นหน่อยจากที่รู้สึกว่าสีมันธรรมชาติพอ
เร่ง เร่งเยอะไปหน่อย
ใช่
โดนสีเหนือธรรมชาติเข้าไปมันเลยพอดีประมาณนั้นมาก
ใช่
แต่จริงๆผมว่าจออันนี้ก็สวยมากนะ
ครับ
สีแบบกำลังดีเลยแต่ว่าความสว่างมันน้อยไปหน่อยใช่แต่จริงๆแล้วรายละเอียดสีดีนะฮะความอิ่มของสีเนี่ย
เสียอย่างเดียวคือมันมืดแค่นั้นเอง อืม
และเนี่ยความเพี้ยนของสีมัชเมลโล่ไม่มีนะฮะสีมัชเมลโล่สังเกตตัวนี้จะสีมันดูขาวดูธรรมชาติ
แสดงที่เหลือเพี้ยนหมด
คืออันนี้ก็ดูขาวอันนี้ก็ดูขาวเหมือนกันแต่ว่ามันอมเหลืองนิดๆนะฮะแต่ตัว
จริงไหมพี่ สองตัวนี้เหลือง
สองตัวนี้ค่อนข้างอมเหลืองเยอะดูแล้วสีเหมือน
เหลือง
อืม
เนี่ยจะบอกว่าสีมัชเมลโล่จะบอกว่าตัวนี้สีสมจริงที่สุด
ครับ เอาพี่รู้ได้ไงมาเมโลอันนี้สีเหลืองอาจจะเป็นวานิลาก็ได้
แน่
ก็มันคือมัชเมลโล่อะฮะ
พี่
มันจะเป็นมันเมโลวานิลาก็ได้
โอเคเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า
อ๋อมันวานิลานะฮะ
นะครับโอเคไหม
ครับมาถึงในห้างแล้วนะครับ ก็เจอกับน้องนักศึกษานะครับสองคนนะครับ นักเรียนนะฮะโอ้ยังเด็กนะฮะแต่ถือกล้องเทพเลยครับ
โจอิจฉา
อิจฉาครับยังไม่มีครับผมก็มาดู
เรามาดูรูปที่เราจะทำ
ใช่ครับ
กันนะครับ
ไปเทสนะครับ
มี
แจ้งเตือน
โอเค
จากทางบ้านนะครับแจ้งเตือน
จากหน้าจอมือถือ4รุ่น
เชิญดูฮะว่าชอบตัวไหนครับ
นับหนึ่งสอง
ครับผม
ได้ครับ
ได้ครับถือเองเลยก็ได้ฮะ
ซูมเล่นได้เลยก็ได้
ครับผมซูมเล่นดูได้ฮะ
เลือกยังเลือกได้ยัง
เจอแล้วเหรอ
ใช่
ได้แล้วด้วย
โอ้เร็วมาก
ช้ามากเลย
นี่
ครับผมชอบตัวไหนครับ
หนึ่งสอง
นั่น
แตกต่างนะครับครอบครัวหลักฐาน
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
ครับผม
มันดู ชอบสีมันนะครับ
ชอบสี
ไม่สว่างเกินไปครับ
ไม่
มันคมครับ
ครับผม
น้องผู้หญิงทำไมชอบ
สว่างดีอะ
อ๋อ
สว่าง
สว่างดีนะฮะแล้วอันดับ2ครับอันดับ2ในนี้ชอบตัวไหนก็ตัวนี้ครับผม
ทำไมต้องสีก่อน
อันดับ2อันดับ2
แสดงว่าน้องผู้หญิงชอบสีเข้มๆนิดนึง
contrast เยอะๆนะฮะ
อันดับสุดท้ายเลยครับ
อันดับสุดท้ายอันนี้
ไอ้จ้ะ
อันน้องผู้หญิงให้อันนี้ตัวสุดท้ายเลยนะครับครับผมน้องผู้ชายอันนี้นะฮะครับผม
งั้นเดี๋ยวเราให้ดูลองขอสักรูปได้ไหมครับ
ชอบอันไหนครับ
หนึ่งสองเดี๋ยวดิ
ไล่มาไล่มาทำไม
ลายดัง
ปล่อยไป
ไม่เป็นไรครับ
ภรรยาตามกลับบ้านครับ ชอบอันไหนฮะ
หนึ่งสอง
ชอบอันนี้ทั้งคู่นะครับและอันดับ2ครับ
หนึ่งสอง
ชอบอันนี้นะฮะน้องอันดับ2อันนี้นะครับครับผมเพราะอะไรฮะถึงชอบอันนี้อันดับ2
ผมชอบสีมันครับ
ชอบสีนะครับ
ไม่สว่าง
ครับผมและไหนสุดท้ายเลยอันดับที่โหลสุด อ๋อ
ทำไม
ให้โหลสุดเลยนะครับเพราะอะไรครับ
ไม่รู้ครับผมว่า
ความชอบล้วนๆ
ใช่
เป็นความชอบ
มันมืดแล้วมันถ่าย
อ๋อเป็นภาพที่มืดแต่กลับดูสว่าง เข้าใจแล้วครับ เรามาเฉลยเลยแล้วกันนะ
สี่รุ่นนะครับ
นี่ครับ
ผมรู้แล้ว
iphone 6 plus นะครับส่วนอันนี้ก็เป็น Note 4 นะฮะครับผมอันนี้ก็ Oppo N3 นะครับแล้วก็นี่ก็ Nokia Lumia 930 ครับผม
ครับผม
ครับ โอเคมาพบกับน้องผู้หญิงแสนสวยนะครับสองท่านนะฮะครับผมก็ให้มาทดสอบกันว่าน้องชื่ออะไรครับชื่อคุณมุกนะฮะ
ไม่ค่ะ
คุณไม้นะครับน้องมุกกับน้องไม้นะพี่น้องกันหรือเปล่าครับเนี่ย
โอเค ไม้
ไม่น้องไม้
ไม้ครับพี่ไม้
เฮ้ยขอโทษทำไมชื่อแมนจังตอนแรก
อ่ะ
โอเคน้องมุกกับน้องไม้นะครับ
เห็นเล่นมือถืออยู่พอดีเนาะแล้วก็มาดูนะครับในสี่
ครับมาดูกันนะครับ ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นหน้าจอของมือถือสี่รุ่นนะครับให้น้องไม้
สี่รุ่นสี่แบรนด์เลยนะครับ
น้องมุกกับน้องไม้ดูว่าเราชอบรุ่นไหน
อย่าโดน
อย่าโดน
จืดจืด อ่ะชอบอันไหนครับให้ดูชัดๆนะครับ
ชอบไหนครับสี่รุ่นซูมได้นะครับซูมได้
ใช่ครับจับซูมได้ครับ ไม่ชอบแบบไหน หน้าจอสี่รุ่น
สดเวอร์
ไปนะ
ดูรายละเอียดครับดูรายละเอียด
อันนี้เนาะ ฉันว่าอันนี้ เออ อันเนี้ยค่ะ
อ๋อที่หนึ่งคืออันนี้นะฮะ
เราชอบนี้ที่หนึ่ง เพราะอะไรครับเพราะอะไรเพราะอะไรเราถามนิด
แล้วเพราะอะไรฮะเพราะอะไร
มันแสงมันไม่เวอร์อ่ะ
แสงไม่เวอร์
อ๋อ
อันนี้มันสดอ่ะมันสดมันแบบเหมือนการ์ตูนมาก
อื เหมือนการ์ตูนมากนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จืดไป
contrast จัด นี่จืดไปนะฮะ
แต่ที่สองครับอัน
นี่น่าจะดีสุด
ครับแล้วที่สองคืออะไรฮะที่สอง
นี้ที่หนึ่งที่สอง
ที่สอง
อันนี้นะฮะอันนี้คือที่สองนะครับที่สองอันนี้นะครับที่สอง
โอ้โห พี่โจ๊กเอียงเอียงเห็นครับโอเคครับ
ไม่ใช่ โอเคแล้วอันไหนที่แย่สุด
ที่โหลที่โหล
อันนี้มันจืดไปไหม หรือว่าไหนอ่ะ
มีจืดไปกับเวอร์ไป
หมายว่าอันไหนอ่ะ
ว่าไหนครับ
เขาชอบอันนี้มากกว่า อันนี้มันเวอร์อ่ะใช่อันนี้มัน
อ๋อ สรุปว่าอันนี้แย่สุดนะฮะ
อันนี้หน้ามันดำเกินถ่ายรูป
อ๋อ โอเคครับ
ถ่ายรูปไม่น่าจะสวยโอเค
โอเค blind test นะครับ
เป็นเหตุผลที่ดีมาก
เปิดเผยฮะรุ่นไหนเป็นรุ่นไหนชริง
ที่หนึ่งที่เราเลือกนะครับ
นี่ครับก็คือ Samsung Galaxy Note 4 นะครับ
Samsung Galaxy Note 4 นะครับมันเป็นรุ่น
ครับผม
หน้าจอ 2K นะครับละเอียดที่สุด
ส่วนที่2 นี่หลุดมาแล้วนะฮะก็คืออันนี้ฮะ Oppo N3 ครับ
ส่วนนี้ คือ ส่วนนี้ไม่ต้องบอกนะครับมันคือ
ส่วนนี้คือ iPhone 6 plus ครับแล้วก็
iPhone 6 iPhone เหมือนกันนะครับ
nokia นะฮะ Lumia 930 ครับ
โอเคถ้างั้นวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ร่วมสนุกกันนะครับ
ครับผม ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะฮะไม่ใช่ Note 4
มาใช้โน้ต4นะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเรามีที่ของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆให้นะครับขอบคุณเว็บไซต์
ครับผมขอบคุณครับ ขอเชิญเลยครับ
AppDisqus นะครับ
แวะเข้าไปดูได้นะครับถ้าชอบมือถือ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
Like my fingers. Please believe.
ที่หนึ่งนะครับ
ผมว่ามันดูใหญ่ ผมว่ามันดูใหญ่ผมชอบจอใหญ่
อ๋อชอบจอใหญ่ๆนะ
อ๋อส่วนหนึ่ง
ๆแล้วก็ความละเอียด ผมว่า
ครับผม
มันชัด
อืม
ผมว่ามันชัด
ชัดใช่ไหมอันนี้ชัดเนาะ
ครับผมและอันดับสองครับพี่
เดี๋ยวเปิดถึงแล้ว ก็เป็นละเอียดมากใช่ไหม
ดูละเอียดมากครับ
เอาอันนี้ครับ
โอเคนี่ที่สอง
อันนี้นะฮะอันดับสองนะครับและที่โหลครับ
ที่โหลเลยพี่
อันนี้ครับ
อันนี้ที่โหลนะฮะ
ทำไมครับทำไมมาถึงโหล
มืด
มันมืดไปใช่ไหมพี่
มันมืดแล้วก็ มันดูไม่ค่อยสด
สีไม่สดนะ
ไม่สดไม่ค่อยชัด
ครับผม
ครับ
เผยเลยแล้วกันครับว่าเฉลยว่า จริงๆแล้วคือรุ่นไหนกันแน่แต่ละรุ่น
ในสี่รุ่น ปึ๊บนี่ครับ
ตามนี้ครับพี่ที่หนึ่งคือ Samsung Galaxy Note 4 นะครับ
Note 4ครับ
ครับผมหน้าจอ 2K ผลิตที่สุด เป็นจอ 2K ครับพี่
ครับ
ส่วนนอกนั้นก็ Full HD หมดเลย ตัวนี้ iPhone ครับ 6 Plus
iphone 6 Plus ครับ
ครับผม
ที่พี่ไม่ชอบที่สุดก็คือ
ใช่คือ Oppo N3 ครับ ส่วนที่ 3 คือ Nokia Lumia 930 ครับ
ครับก็จะมี5รุ่นมี4รุ่น
มี4รุ่นนี้ ที่สนใจรุ่นไหนไว้
ข้อมูลพี่มากเลย
ก็อันนี้แหละ
เตรียมสอยNote 4นะครับ
ซื้อได้เลยนะฮะหน้าจอ
งาน PME นี่ฮะ
คมสุด
ไปดูได้ครับ
ได้
ขอบคุณพี่มากเลยครับ
ของที่ระลึก
ขอบคุณมากครับพี่
นะครับ
ขอบคุณมากครับแวะชมเว็บไซต์เราด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ
ใครสนใจนาฬิกาติดต่อพี่กรณ์ได้นะครับ
ขายของชื่อนะฮะไทม์สแควร์ครับ
ไทม์สแควร์
ร้านไทม์สแควร์ครับ
Because I never
ตอนนี้มาถึงร้านของพี่นะครับ พี่อะไรครับขอโทษครับ ชื่อพี่อะไรนะฮะ สาหร่ายพี่สาหร่ายนะครับ ครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้าน I Love Cake นะครับ ของพี่สาหร่ายครับ
หน้าจอมือถือ4รุ่นนะครับพี่พี่จะให้พี่สาหร่ายดู พี่สาหร่าย
ชอบหน้าจอตัวไหนที่สุดครับพี่
ในรูปนี้ซูมได้นะครับซูมก็ขยาย ดูรายละเอียด
ชอบอันนี้ที่หนึ่งนะครับ อันที่สองครับพี่อ่อนบอกก่อนนะฮะ
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ โอ้คมดีนะฮะ
อันนี้ลอง
อันนี้ลองนะครับอันนี้ลองเย็นตานะครับ และอันนี้ที่แย่สุดครับ
ทำไมพี่
มันไม่ค่อยชัดอ่ะ
ไม่ชัด
แล้วสีมัน
มันหมด
หมดนะฮะ
I don't wanna know how it feels. I would never reach, would never touch the sky again. I don't wanna die from a heaven. I don't wanna know how it feels. I would never reach, would never touch the sky again.
อันไหนพี่ว่าชอบที่สุดครับ
ซูมได้พี่ซูมได้
N1 mini
โอ้โห
N1 mini
พี่เดาว่า N1 เลย
N1 mini เลยทีเดียวอ่ะ
มันโน้ต3เนี่ย
อันนี้โน้ต1
อันนี้ iPhone 6อ่ะพี่ชอบอันไหนที่สุด เห็นไหมเขารู้ปิดอย่างนี้ยังรู้เลย
อันนี้ตัดทิ้งเลยอันนี้ไม่รู้
อันนี้ i6
i6 ทิ้งเลย
ชอบอันนี้ชอบอันนี้
ชอบนี้ผมก็ชอบนี้ว่ะ
อ่ะอันนี้อันดับหนึ่งนะ
อันนี้
อันนี้ชัดแต่ว่าไม่ธรรมชาติ แต่อันนี้ธรรมชาติ
ผิดนะมีผิดนะมีผิดนะ เข้าไหนสุดเนี่ย
แย่สุดคือนี่เลยย่ำแย่
ย่ำแย่เลย
อันนี้ใกล้เคียง
รู้เลยว่าอยาก
เดี๋ยวเปิดดิเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเอางี้ผมขอนิ้วพร้อมๆกันเลยอันไหนอันดับหนึ่งครับ ขออันดับหนึ่งหนึ่งสองสาม
โลเลย
โลเลย
อ่ะมาดูกัน ว้าวที่หนึ่งนะครับ iPhone 6
Plus ครับพี่
ที่พี่บอกชอบแก้ที่สุดคือ
Note 4 Note 4 N3
อันนี้ Oppo N3 ตัวใหม่
นี่ nokia Lumia 930 ครับ เอาละครับ อิ่มแล้วนะฮะ
สรุป
เราอิ่ม
ดีกว่า
สรุปครับสรุป
ก็จากที่วันนี้เรามาสอบถามผู้ทดสอบ
สัญจรไปมาแถวนี้
ก็ร่วมกว่า 4,000 ชีวิตนะ
ไม่ใช่แล้วฮะ
ขนาดนั้นเลย
ไม่ที่เราเดินผ่านนะครับแต่ว่าก็ทดสอบกันไปเยอะนะ
เดินผ่าน4,000ก็เวอร์เลยนะฮะ
ก็มีทุกวัยนะฮะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เด็กยันโต
ใช่ครับ
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะฮะ
เพียบเลย
ที่หนึ่งของเรา
ที่บวยฮะเหมือนกันหมดเลย
ที่บวยก่อนเลยนะครับ
ไม่จะบอกว่าเป็นบางคนให้ไปถึงที่2ก็มีนะ
สูงสุดคือที่2นะพี่
หนึ่ง
ใช่ครับ 1 ใน 100ไม่ใช่
เอาที่1ดีกว่า
ที่1คือ Samsung ครับ
Samsung ครับ
Galaxy Note 4
นะครับ
ครับก็หลายคนมองออก
ใช่
ว่าหน้าจอมีความละเอียดสูงกว่า
ใช่จอสวยกว่านะฮะ
แล้วก็หลายคนชอบที่สี
ใช่
นะครับแสดงว่าสี AMOLED กับจอ 2K มีผลจริงในสายตามนุษย์นะครับ
บางคนก็บอกสว่างกว่าด้วย
ครับก็พอสามารถยืนยันได้ระดับหนึ่งป่ะ
ครับผม
ว่าคุณภาพจอนะครับเรื่องของความละเอียดแล้วสีสัน Samsung แล้วก็หน้าจอ 2K
ใช่ครับ
มีผลกว่า
ได้รับการยอมรับนะครับ
นะครับ อันดับที่ 2 คือ
iPhone ครับ iPhone 6 Plus ครับ
iPhone เป็นหน้าจอ Full HD เหมือนตัวอื่นๆนะครับแต่หน้าจอ Retina ให้แสงสีถูกใจคนหลายคนมากนะครับ จริงๆแล้วในเรื่องของสีเนี่ยอาจจะคะแนนเท่าๆกับโน้ต4ด้วยนะครับ
ส่วนใหญ่
จริงๆสีคนละโทนนะ
สีจะคนละโทน
สีคนละโทน สีโทนของ iPhone จะออกแนวธรรมชาติ
ก็เลยเป็นที่มาของที่ว่าคนที่บอกว่าไม่ชอบสี Samsung ก็ไม่ได้เป็นรังเกียจแบรนด์
ใช่ครับ
มันมีคนที่ชอบสีแบบ IPS
จริงๆ
iPhone จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเรา blind test นะ
ใช่ครับ
นะครับแต่ก็ยกเว้นมีที่หนึ่งเห็นปุ๊บรู้เลย iPhone
อ๋อ
เราเล่นกับคนเก่านะ
ใช่ครับคนเก่า
แต่ว่าในคลิป
เขาขายมือถือ
เราก็ไปหาคนที่ไม่รู้ด้วย
ใช่ครับ
ส่วนอันดับ 3 คือ
nokia
ครับ
ครับ 930
จริงๆแล้ว nokia Lumia มีหลายคนชอบที่สีมันมากนะครับแต่ข้อเสียเปรียบในที่นี้ก็คืออาจจะขนาดหน้าจอมัน
เล็ก
เล็กแล้วก็
จะเล็กไป
สีสันจะเหมือน Samsung แล้วก็ความละเอียดต่ำกว่า
ผมว่าสีสันของ nokia เนี่ยออกแนวแบบว่าเขาปรับ contrast มาดีมาก contrast เยอะแต่ว่ารายละเอียดไม่หาย
แต่
ดูดีครับ
แต่เพราะมันเยอะไปหลายๆคนบอกว่ามันเวอร์
มันดูการ์ตูนอะไรเงี้ย
ส่วน
แต่ผมว่าเจ๋งดี
Oppo N3
ใช่ครับ
นะครับสีจอนะฮะก็จะแตกต่างไปเลยนะครับก็
แล้วก็
บางคนยังมีบางคนที่ชอบ
ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่าหน้าจอไม่ค่อยสว่างแต่สีสันก็ไม่เลวนะจะว่าไปแล้ว
สีมันแตกต่างชาวบ้านด้วยออกไปอีกโทนหนึ่งนะครับ
โทนหนึ่ง
ก็ผลลัพธ์เป็นอย่างไรก็ที่เราเห็นในคลิปนะครับส่วนพวกเรานะฮะก็จริงๆก็เห็นด้วยระดับหนึ่งนะ
ใช่ครับ เห็นด้วย
ก็ตามนี้แหละเรียงตามนี้
ตามผลเลยครับ
จริงๆแล้วผมก็ตรงใจผมละจะว่าไปแล้วตรงใจผม
ไม่ผิดหวังอะไรเลย
ไม่ผิดหวังเลย
ไม่ผิดพลาดใดๆ
ใช่ครับไม่ผิด
เห็นเบื้องหลังพี่รู้สึกจะร้องไห้
โอเค ก็นี่ก็เป็นคลิปสนุกๆจากทาง AppDisqus นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า นะครับ งานซนๆของพวกเราจะมีให้เห็นอีก
ซนมาก
ก็ให้ทุกคนได้รู้เป็นข้อมูล
ครับผม
นะครับในหลาย ๆ ด้านเราบ้างความเห็นส่วนรวมมากนะครับก็เดี๋ยวสวัสดีดีกว่าคลิปนี้ยาวแล้วมืดละห้างปิดละ
ห้างปิดละอิ่มแล้วด้วย
และยามก็มาแล้วด้วยนะครับ
ยามมาแล้ว
สวัสดียามด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เบื้องหลังนะครับเบื้องหลัง
อันนี้ Oppo N1 นะ
Oppo N3 Oppo N3 นะครับ การเปิดหน้าภาพ 2K
ส่วนเครื่องอื่นนะครับ ส่วนเครื่องอื่น
เครื่องอื่นนี่ ลื่นกันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดดูนี่ครับปึ๊ด
ดู iPhone
นี่เดี๋ยวนะเมื่อไหร่กันจะทำอย่างนี้จะดีเหรอ
ดูว่าปึ๊ด
ดูสิ
เฮ้ยเขาไม่ได้เขียนโค้ดมาสำหรับ 2K
Snapdragon 801
ใช่
ใช่
เพราะจริงๆสเปคมันโอเคไง แต่ทำไมเป็นอย่างนี้ก็เพราะไม่ได้เขียนโค้ด
จริงป่ะพี่
ใช่ พูดในเอาใจช่วยสุดๆแล้วเนี่ย
Snapdragon 800 ครับ Snapdragon 801